สันดาน คันว่าเป็นจั่งซี้ก็บ่เอิ้นว่าทางไปนาเนาะ คันเฮ็ดดีดีก็สิว่าทางไปตลาดอีกซะละ โอ้โอ้โอ้ แม่มพี่น้องค่ะ เพิ่นเอาดินมาถม เพิ่นสิเฮ็ดหนทางให้จั่งใดก็บ่รู้ แต่ว่าป๊าดฝนตกคำใส่ คันสูบ่เฮ็ด โอ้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  คันว่าเป็นจั่งซี้ก็บ่ว่าทางไปนาเนาะ โอ้ย กูคือเงิดคัก โอ้โอ้ตาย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  โอ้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 ย โอ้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 ใจสิหลุดสิขาด กูต้องลุ้นกับอันนี้อีกแต่บัดนี้หือ ลุ้นพิธาได้ว่าสิได้เป็นนายกแล้วบ่แล้วยังมาลุ้นว่ากูสิรอดจากอันนี้บ่ซ้ำบ่ โอ้ย โอ้โอ้โอ้น้ำไผ่ใส่ของตากู โอ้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  โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกูตายแล้วนี่เนาะ โอ้ตาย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  เอ้ย กูสิไปจั่งไหนล่ะบัดนี้ อ้าวพี่น้องค่ะ เอาส่ำนี้ล่ะเด้อคัน ผู้ขาอั่นขออนุญาต ขี่รถลงนี่แม่มมาเลยฮึ ขี่ลงนี่แม่มแล้วล่ะเออ เออมันจะเป็นจั่งไหนเออเออหมูแม่มันกันน่ะ <laughs> พี่น้องค่ะฝนกำลังสิตกค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสดี เอา สรุป สรุปว่าเป็นจั่งไหนส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อไปก่อนดอก บ๊ายบาย